คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ วันเสาร์ที่ 6 เมษายน กับแนวทางเลขเด็ดมากๆ เลขสูตรลับ เลขป้าม่วง และแอดตู่นักคำนวณ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของป้าม่วง เป็นแนวทางที่แอดมินเคยนำมาลงอยู่นะ งวด 1 เมษายนที่ผ่านมา เลขของป้าม่วงก็กลับมาเข้า 81 เข้าบนฟ้าตรงเป๊ะเลยค่ะ มาดูกันต่องวด 16 เมษายนป้าม่วงให้มาแล้ว แนวทางรัฐบาล 3 ตัวมี 591 กับ 247 เลข 2 ตัวมี 91 47 49 กับ 29 เลข 91 กับ 29 ก็จะตรงกันเลย กับเลขหลุดวงใน และตรงกันกับฝันเป็นจริงเลยค่ะ มาดูกันว่าเลขของป้าม่วงจะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดตู่นักคำนวณ 1 เมษายน ก็เป็นที่น่าเสียดาย หลุดไปนะคะ หลังจากที่เลขของแอดตู่เข้าในงวด 16 มีนาคม เลข 87 นะ ก็มาหลุดในงวดนี้ มาดูกันต่องวด 16 เมษายน แอดตู่นักคำนวณ ให้เลข 2 ตัว มีเลข 36 37 38 กับ 39 แอดตู่น่าจะให้เลขเด่นเลข 3 นะ ก็มาดูกันว่าเลขของแอดตู่นักคำนวณ จะกลับมาเข้าในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปปิดท้ายกันกับแนวทางเลขสูตรลับที่หลายๆคนรอคอย ตอนนี้ก็เข้าติดต่อกันมา 2 งวดติดแล้วค่ะ สมกับเป็นเลขสูตรลับเลยนะ งวด 16 มีนาคม ให้บน 78 และให้เลขล่าง 62 ปรากฏว่าเลข 78 ก็ไหลลงล่าง ส่วนเลข 62 ก็ขึ้นบนฟ้าไปนะคะ สำหรับงวด 1 เมษายนที่ผ่านมา ให้เลขบน 90 90 ก็ไหลลงล่างไปค่ะ มาตามกันต่องวดนี้ 16 เมษายน เลขสูตรลับ เลขบนให้วิ่ง 4 3 ตัวบน 740 2 ตัวบนมี 41 กับ 48 เลขล่างให้วิ่ง 1 2 ตัวล่างให้ 13 15 กับ 57 ซื้อบนกันล่างซื้อล่างกันบนด้วยนะ เพราะว่าจากที่ดูให้บนไปล่างให้ล่างไปบนมา 2 งวดแล้วค่ะ ซึ่งเลข 48 ก็จะตรงกันกับแม่ใบบุญ และเลข 41 ก็ตรงกันกับอาจารย์นอตตี้ มาลุ้นกันว่าเลขสูตรลับจะเข้าอีกเป็นงวดที่ 3 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งใน EP ถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ